ผมประพันธ์เครือพิมายเจ้าของสวนลุงล้านพุทราหิมะขาว วันนี้ชิมพุทราหิมะขาวหวานกรอบอร่อย ลูกใหญ่อร่อยอร่อย
พุทราหิมะขาว รูปใหญ่ เนื้อกรอบ หวาน รสชาติดี อร่อย แซ่บอีหลี
อันนี้ก็เป็นผลพุทราหิมะขาวเบอร์13นะครับ พุทราตัวใหม่ล่าสุดจากไต้หวันนะครับบางท่านก็เรียกพุทราเชอรี่นะครับพุทราเชอรี่เป็นพันธุ์ทางการค้านะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับก็ เรามาดูกันว่ากี่ลูกหนัก1กิโลนะครับอันนี้4ลูก778กรัมนะครับ5ลูก ก็6ลูกนะครับ6ลูก6ลูกหนักกิโลกว่านะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ100 กว่ากรัมนะครับ นี่นะครับก็ลองเอาไม้บรรทัดดิจิตอลวัดดูนะครับพุทราหิมะขาวก็ได้ 2.76 นิ้วนะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบ เลมอนนะครับกับพุทราหิมะขาวนะครับ ก็จะวางไว้ นี่นะครับ เปรียบเทียบกัน นะครับ เลมอน อันนี้แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวเล็กกว่าอีกนะครับ นี่ครับแอปเปิลเขียว อันนี้แอปเปิลเขียวนะครับ อันนี้แอปเปิลเขียว อันนี้ พุทราหิมะขาวนะครับ เล็กกว่ากันเห็นๆนะครับ แล้วก็นี่แอปเปิลแดง อันนี้แอปเปิลแดง พุทราหิมะขาว ก็เล็กกว่ากันนะครับ อันนี้หอมหัวใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่ วางเทียบกันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับหอมหัวใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เทียบผลพุทราหิมะขาวกับพุทราเบอร์11นะครับพุทราน้ำผึ้งนะครับเบอร์11เทียบกันนะครับอันนี้โอ้โห สัดส่วนเล็กมากเลยนะครับ
ผมอินทพาสกุยแก้วบุรีนะครับ เพื่อนเฟซบุ๊กครับ ได้มาชมสวนลุงล้าน ชิมพุทราหิมะขาวนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ถ้าเราปลูกในประเทศไทยนะครับ อย่างอีสานเราเนี่ยนะ จะได้รสชาติอร่อยกว่าที่จะส่งมาจากไต้หวันนะครับ ถามว่าที่ไต้หวันส่งมาอร่อยไหมเนื้อก็จะนุ่มอร่อยนะครับ แต่เราจะสามารถทำความหวานหรือทำรสชาตินะได้ดีกว่าที่ว่าสั่งมาจากนอกนะครับ เพราะว่าเขตอีสานเป็นเขตที่ มีดินเค็ม อากาศเหมาะสม ความหนาวเหมาะสม ไม่เหมือนไต้หวันนะครับ ที่ว่ามีความชื้นอากาศหนาวมากนะครับ มีความ รวนแปรต่ออากาศมากครับ สรุปแล้วถ้าปลูกอีสานใต้เนี่ยจะเห็นผลชัดเจนครับ
ครับผมสุพจน์นะครับ เคยมาเยี่ยมสวนลุงล้านแล้วครั้งหนึ่ง มาครั้งนี้ได้มาทดลองชิม พุทรา หิมะขาว รู้สึกประทับใจครับ เพราะ อันแรกก็คือลูกมันใหญ่ดี <laughs> เป็นรสชาติที่อาจจะ ไม่ได้ชิมรสชาติตอนสุกกำลังดีของเขาเนาะมันมาหลายวันแล้ว แต่ว่าก็ยังถือว่ายังใช้ได้ครับ อาจจะมีกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่นิดๆแต่ดูถ้าแช่เย็นแล้วมันน่าจะอร่อยนะ ผมเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้กินพุทราบ่อยนัก เพิ่งมากินในรอบหลายสิบปีเนี่ยประทับใจ ดูมันเป็นผลไม้น่าจะเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพได้เนาะ แต่อย่างน้อยก็ ถ้า ใครอยากจะลองชิมลองสัมผัสผมคิดว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยคงจะมีให้เห็นในประเทศไทย <laughs> อยากให้ลองกันนะครับ
วันนี้เกษตรออนไลน์บายเยาหรือว่าทีมงานเกษตรมือทอง เรามาอยู่ที่สวนลุงล้านใช่ไหมคะสวนลุงล้านพุทราหิมะขาวดูลูกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราได้รับเกียรติได้รับเชิญก็ขอบคุณ สวนลุงล้านหรือว่าคุณคมใน เฟซบุ๊กเราคือคม KU เป็นเพื่อนทางเฟซทางไลน์ได้ท่านไหนสนใจพุทราหิมะขาวค่ะเรียนเชิญได้ที่สวนลุงล้านอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้เราได้มาชิมพุทราหิมะขาวค่ะสมคำร่ำลือจริงๆค่ะมาแล้วไม่ผิดหวัง คุณคมเขาได้ เนี่ยดู อร่อยหวาน ชุ่มคอไปหมดเลยค่ะ สุดยอดดูเนื้อฟูค่ะก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะถ้าท่านสนใจต้นพันธุ์ชวนมาดูที่ สวนคุณคมสวนหรือว่าสวนลุงล้านได้ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรเดี๋ยวลงไปข้างล่างมาสั่นคุณคมว่าค่ะอ๋อวันนี้ เรามาเยี่ยม คุณคมวันนี้ก็ก่อนที่เราจะมาเยี่ยมคุณคมเนี่ย ยาวเนี่ยหรือว่าทีมเกษตรมือทองก็พยายามจะ สื่อสารให้กับสมาชิก ทุกท่านหรือทุกคนบอกว่า ต้องมีการใช้สินค้าเราแล้วเราถึงจะกล้าเข้ามาเยี่ยมเพราะว่าเราจะไม่อ้างอิงค่ะอย่างสวนคุณโคมเนี่ยหรือว่าสวนลุงล้านเนี่ย มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามา ตรงนี้แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มีการมอบคู่มือการใช้ผลิตภัณฑ์ ให้สวนลุงล้านค่ะหรือว่าคุณโคมนี่แหละค่ะตรงนี้ของเราบริษัทเราเนี่ยตั้งมาบริษัทวีไลท์เนี่ยตั้งมา25 ปีแล้วค่ะค่ะทุกอย่างมีแหล่งที่ไปที่มามีโรงงานผลิตจริงทำจริงแล้วก็ สินค้าของเรามีคุณภาพมาตรฐาน ค่ะตรงนี้สำหรับทุกท่านทุกสวนที่เรื่องปลูกพุทรานะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโรคแมลงหรือว่าชุดฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็สามารถที่จะ ปรึกษาทีมงานเกษตรมือทองยาว 086-366-3765 ได้ค่ะ ทางเพจยาวก็คือเกษตรออนไลน์บายยาวหรือ Facebook หรือว่ากลุ่มชมรมผู้ปลูกพุทรากลุ่มที่เกษตรมือทองเราเป็นแอดมินค่ะเรียนเชิญทุกท่านสนใจมีปัญหา ทุกเรื่องไม่เฉพาะเรื่องพุทราค่ะทุกพืชพืชทุกชนิดค่ะเรามีให้ค่ะ เรามีให้หมดด้วยว่า เข้าที่มุมหมอพืชโหลดแอปมุมหมอพืชได้ทั้ง Android ทั้ง iOS นะคะขอบคุณมากค่ะ